โอ้ แม่เล่นต้นสะแบงแล้วฮะ เจ้า M8540 กราบสวัสดี Good Morning นะครับ พี่น้องชาว YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านเลยนะฮะ แล้วก็กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถล้านนะฮะ แม่เมบแค่แล้วฮะ ต้นสะแบง ตัดรากรอบๆ เสร็จก็หงายปังงางฮะ ต้นแบบนี้ไม่เหลือฮะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่รถไถมักนะพี่น้องนะ ประเภทว่าสูบยาบ่ทันเบิดกอกเบิดกินครับผม ต้นสะแบงนี่ก็สามารถหงายปังงางฮะ นี่ก็ตัดรากไปรอบหนึ่งก็งัดลงเลยฮะ นี่รากก็จะมีประมาณนี้สำหรับต้นสะแบงฮะ ต้นยางใหญ่นะพี่น้อง เมบเอดเลดเลยนะ ประเภทว่าหางแหง่ หางแหง่ ถ้าหางแหง่ดิ้นจักหน่อยนี่มันก็หงายปังงางเลยครับ ต้นแบบนี้ไม่เหลือหรอฮะ อ่ะ ต้อมแล้ว เว้ย ต้อมเพิ่นว่า เอา ขออนุญาตเว้าลาว เว้าไทยสมกันนะครับ มันจะได้เบิ่งแบบว่ารู้จักกันหมดทุกภาคเนาะ บางคนภาคกลางนะครับ เพิ่นเขามาเบิ่งก็สิว่า แม่นเว้าอีหยัง เพราะว่า ถ้าจะถ่ายทำทำไมไม่พูดเป็นภาษากลาง บางคนว่านะครับ บางเทื่อก็เว้ากลางอยู่ครับ มันเข็ดแลดออกมาเองนะฮะ ก็อยากสิเว้าให้พี่น้องจักสู่ทุกคนล่ะ แต่ว่ามันลอยเข็ดแลดออกมาเอง มันเป็นนำแนวครับ เอา อยู่กับเจ้า M8540 ขาแรงขาโหด มาฮอดก็จิ้มเลยติข่อย <laughs> กะระยะไว้ครับ โอ้ สุบเข้าแก้มเลย โอ้ เต้นดองโลดบาดหนึ่ง เข้าใกล้บ่ได้เด้ <laughs> สายโหดพี่น้อง สายโหด โอ้โห บีบแคไปหนึ่งดอกฮะ ไม่เป็นไร รถเรามันแรง ใช่ก่อน โอ้ มันยังต่ออยู่นะ เอา ต้อมขี้เหือะครับ เข้าใกล้บ่ได้เด้ครับผม ต้องถ่ายระยะรัศมีคูณสอง โอ้ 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 หักโผ ต้อมเขาเลยเด้ มันยังจูดใหม่ แกเอาต้นไม้ลงเสร็จแกก็เสริมตีนโนน ดินฝนตกใส่กระเทิงเปียกเทิงหนัก อ่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดีครับผม